ความเข้มเนาะของโฟตอนเนี่ยนะครับไม่ได้เพิ่มพลังงานให้กับโฟตอนใช่ไหมแต่เป็นการเพิ่มอะไรครับ ปริมาณใช่ไหมของโฟตอนว่ามีมากหรือมีน้อยใช่ไหมมันก็คือถ้าเราเปรียบดูเนี่ยนะครับถ้า ความเข้ม น้อยใช่ไหมมันก็คือจำนวนโฟตอนที่ถูกผลิตออกมาหรือว่าถูกทำให้เป็นตกกระทบอะไรบางอย่างเนี่ยมันมีค่าน้อยใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าจำนวนโฟตอนมีค่ามากใช่ไหมครับมันก็คือ เขาเรียกอะไรโอกาส การที่โฟตอนถูกผลิตออกมานะครับหรือถูกทำให้ไปชนอะไรบางอย่างเนี่ยมันก็คือมีโอกาสไปชนเป็นไงมากขึ้นเพราะว่าความเข้มมันแตกต่างกันแต่พลังงานเนี่ยมันมีค่าเป็นไงเท่าเดิมเหมือนเดิมตลอดนะครับอันนี้ถ้าเราลองมาดูนะครับก็คือ จากไอเดียนี้นะครับมันก็คือมาจากเรื่องการทดลองของเฮิร์สก่อนใช่ไหมแล้วก็เอาไอน์สไตน์นะครับเอาการทดลองของเฮิร์สเนี่ยนะครับ มาทำการคิดทฤษฎีอีกทีหนึ่งก็คือมันจะมีลักษณะของการทดลองนะครับก็คืออันนี้เรายกเรื่องของการทดลองมาก่อนนะครับลองดูนะ การทดลองเนี่ยอย่างที่คราวแล้วที่อาจารย์ให้ดูก็คือว่า ถ้าเรามี โฟตอนใช่ไหมครับ ใช่ไหมโฟตอนเนี่ยมันก็คือถ้าเราอันนี้คือแสงใช่ไหมถ้าเราลองทำให้เป็นอนุภาคดูเนาะ ใช่ไหมมันก็คือเหมือนกับ โฟตอนนี้เป็นอนุภาคนะครับ ตกกระทบ ลงบน โลหะใช่ไหมแผ่นโลหะซึ่งเราเรียกมันว่า emitter ก็ได้ใช่ไหมหรือว่าเป็นขั้วแคโทดก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้า พลังงานของแสงมีค่ามากพอเนี่ยใช่ไหมครับมันก็จะเป็นน็อกให้อะไร อิเล็กตรอนในผิวโลหะนั้นเป็นไงหลุดออกมาใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น พลังงานที่มันถูกใส่เข้าไปนะครับ ถูกใส่เข้าไปเนาะ พลังงานที่ถูกใส่เข้าไปนะครับ มันก็คือมันจะแบ่งเป็น2ส่วนใช่ไหมส่วนแรกก็คือเป็นน็อกอิเล็กตรอนให้หลุดออกมาใช่ไหมครับในมีพลังงานส่วนเหลือมันก็คือถูกถ่ายเทให้กับอะไรครับอิเล็กตรอนใช่ไหมแล้วทำให้อิเล็กตรอนนั้นมีพลังงานจลน์เกิดขึ้นนะครับถูกไหมทำให้อิเล็กตรอนมีพลังงานจลน์เกิดขึ้นนะครับทีนี้ถ้าเราดูนะครับ ความสัมพันธ์ของ ค่ากระแสไฟฟ้านะครับที่เกิดขึ้นเนาะ กับ ตัวศักย์ไฟฟ้าที่เราใช้นะครับเราพบว่านะครับ ลองดูนะครับอันนี้กรณีนี้ก็คือว่าถ้าใส่ความต่างศักย์ให้มันก็คือเป็นขั้วบวกเนี่ยมันจะมีกระแสไหลใช่ไหม กระแสค่อยๆเพิ่มขึ้นใช่ไหมครับแต่ถึงในที่สุดแล้วเนี่ยในค่าหนึ่งเนี่ยกระแสก็จะมีค่าเป็นไงคงที่นะครับกระแสก็จะมีค่าคงที่แต่ว่าถ้าเราลองกลับขั้วไฟฟ้านะครับดูใช่ไหม ขั้วไฟฟ้าเนี่ยมันก็คือถ้า เรากลับขั้วไฟฟ้าเนี่ยเราค่อยเพิ่มความต่างศักย์นะครับแต่ในทางลบเนาะค่อยๆเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเนี่ยอิเล็กตรอนมันก็จะเป็นไงครับถึงขั้วได้เป็นไงน้อยลงใช่ไหมจนในที่สุดพอถึงค่าหนึ่งใช่ไหมครับมันก็จะเป็นไงครับ ไม่มีกระแสไหลใช่ไหมถูกป่ะเพราะฉะนั้นตำแหน่งนั้นมันก็คือตำแหน่งที่ ความต่างศักย์นั้นก็คือความต่างศักย์ที่อิเล็กตรอนมีพลังงานจลน์เป็นไงมีค่าสูงสุดใช่ไหมครับสำหรับ ความถี่ของแสงนั้นๆนะครับเห็นไหมอันนี้ถ้าลองดูนะครับ ไม่ว่าเราจะ ลดความเข้มหรือเพิ่มความเข้มเนี่ยนะครับไอศักย์หยุดยั้งตัวเนี้ย ก็ยังมีค่าเป็นไง เท่าเดิมอยู่ใช่ไหมถูกป่ะเพราะอย่างที่อาจารย์บอกก็คือว่าความเข้มมันไม่ได้ทำให้พลังงานจลน์ของอิเล็กตรอนที่หลุดออกมานั้นมีค่า เพิ่มขึ้นใช่ไหมครับถูกป่ะแต่ความเข้มมันคือการเพิ่มนะครับจำนวนของอิเล็กตรอนเท่านั้นเองใช่ไหมเป็นการเพิ่มโอกาสในการชนกันใช่ไหมครับ เนาะก็คือทำให้มันชนมากขึ้นกระแสที่ได้มากขึ้นแต่พลังงานจลน์เนี่ย ของอิเล็กตรอนคือพลังงานจลน์สูงสุดของอิเล็กตรอนนั้นยังมีค่าเท่าเดิมอยู่นะครับ เนาะอันนี้นะครับแต่ว่า ถ้านะครับ เราเปลี่ยน ความถี่ เราเปลี่ยน เราเปลี่ยนความถี่ใช่ไหมครับเราเปลี่ยนความถี่แสงเนี่ยนะครับเราจะพบว่า ศักย์หยุดยั้งนั้นมันจะมีค่าเป็นไง
แต่นี่มันอะไรนะ
อ๋อแสดงว่าตรงนี้ความถี่เป็นไงน้อยไปแล้วใช่ไหม อันนี้ก็ยังมีอยู่ใช่ไหมครับ อันนี้ถ้าลองกลับดูใช่ไหม เพราะว่าศักย์ก็คือถ้าเราตอนนี้เราลดความถี่ลงใช่ไหมครับ ศักย์หยุดยั้งจะมีค่าเป็นไงลดลงตามไปด้วยใช่ไหมครับ แต่ พอไปถึงจุดหนึ่งเนี่ยนะครับตอนที่พลังงานที่ ของโฟตอนที่เราให้เข้าไปเนี่ยนะครับ มันน้อยกว่าพลังงานยึดเหนี่ยว
กำลังขยายมันเป็น
มันก็จะไม่เกิดการชนกันใช่ไหมก็คือไม่เกิดสิ่งที่เรียกว่าโฟโตอิเล็กตรอนเกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้น การทดลองเนี่ยนะครับก็คือปรากฏการณ์นี้นะครับมันจะมีสิ่งที่เรียกว่าความถี่ขีดเริ่มอยู่ใช่ไหมก็คือถ้าเมื่อไรก็ตามแสงที่ให้เนี่ยน้อยกว่าความถี่ขีดเริ่มตรงนี้สำหรับโลหะชนิดใดๆนะครับ มันจะไม่เกิดปรากฏการณ์ที่เรียกว่าโฟโตอิเล็กทริกนะครับแต่ว่าถ้าความถี่มากกว่าความถี่ขีดเริ่มเนี่ยนะครับมันเกิดปรากฏการณ์ใช่ไหมเกิดขึ้นนะครับและ พลังงานที่ให้เนี่ย นอกจากจะให้อิเล็กตรอนเพื่อที่จะทำให้เอาชนะแรงยึดเหนี่ยวแล้วเนี่ยยัง พลังงานบางส่วนยังถูกแบ่งให้เป็นพลังงานจลน์ของอิเล็กตรอนที่หลุดออกมาด้วยนะครับ เนาะลองมาดูนะครับอันนี้ก็คือ
ก็คุณได้ภาพหัวกลับว่า
ที่สรุปกันนะครับ
ก็มันเป็นภาพจริง
ไม่ภาพหัวกลับเอง
นี้ก็นี่คือที่อาจารย์สรุปให้ครับเพราะฉะนั้นก็คือว่า เห็นไหมตรงนี้อย่าลืมว่าอิเล็กตรอนที่หลุดออกมานะครับเราเรียกว่าโฟโตอิเล็กตรอนนะครับโฟโตอิเล็กตรอนนะครับ
แล้วไงภาพจริงภาพจริงก็ต้องติดลบดิ
แล้วก็ลองดูนะฮะ สำหรับนะครับ
ภาพจริง m ติดลบ
สำหรับ กรณีที่เราให้ความเข้มของโฟตอนที่ตกกระทบนะครับโลหะต่างกันเนี่ยนะครับ
ภาพจริง m ติดลบจริงๆ
I1 กับ I2 เนาะ มันก็คือ ความเข้มของ
เราไปนั่งสรุปมานานมากกว่าจะเข้าใจจริงๆ
แสงใช่ไหมครับที่ตกกระทบลงบนโลหะนะครับเพราะฉะนั้นถ้าดูเนี่ยนะครับเราพบว่า I2 มากกว่า I1 ใช่ไหม
แล้วภาพเสมือน
ความเข้มของอันที่ 2 มากกว่าความเข้มของอันที่ 1 แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเวลาเราลดลงมาเนี่ยนะครับ
อะไรนะ ภาพเสมือนนะ m เป็นบวกหมดเลย
ศักย์หยุดยั้งของความถี่นี้มีค่าเท่ากันนะครับ
ตรงนี้เป็นภาพจริง m จะติดลบติดลบทั้งนั้น
และอย่างที่อาจารย์บอกก็คือว่าถ้า
จริงติดลบ
เรา ต้องการรู้พลังงานจลน์สูงสุดนะครับ ของอิเล็กตรอนที่หลุดออกมาเราทำยังไงใช่ไหมเราก็คือใช้ศักย์ในการอะไรหยุดมันใช่ไหมครับความสัมพันธ์ก็คือว่าพลังงานจลน์สูงสุดมีค่าเท่ากับ E คูณกับ V V ตรงนี้เราเรียกว่า V0 หรือเราเรียกว่าศักย์หยุดยั้งนะครับซึ่งมันสัมพันธ์กับตรงนี้ใช่ไหมก็คือการเคลื่อนที่ของอิเล็กตรอนในสนามไฟฟ้า เราบอกว่า นะครับถ้าอิเล็กตรอนเคลื่อนที่ในสนามไฟฟ้าเนี่ยพลังงานจลน์ที่เพิ่มขึ้นนะครับถ้าเราดูจากสมการที่อาจารย์ให้นะครับพลังงานจลน์ที่เพิ่มขึ้นนะครับมีค่าเท่ากับนะครับ ศักย์ไฟฟ้าคูณกับประจุของอิเล็กตรอนใช่ไหมถ้าดูจากรูปตรงนี้ใช่ไหมครับ
300 ไม่ต้องติดลบ
เพราะฉะนั้นในทางกลับกันใช่ไหมถ้าต้องการรู้ว่าพลังงานจลน์ของอิเล็กตรอนเป็นเท่าไหร่ใช่ไหมเราก็ใช้อะไรครับศักย์ไปหยุดมันใช่ไหมจนกระแสในวงจรมีค่าเป็น
U นี่คือ 300
0ถูกไหม
U อยู่ไหน
เพราะฉะนั้นเมื่อกระแสวงจรมีค่าเป็น0นะครับ
สิ่งภาพมันเกิดอยู่
พลังงานจลน์สามารถหาได้จาก E คูณกับ V0 ตรงนั้นนะครับเนาะ
ครับ
E คูณกับ V0 ตรงนั้น
ใครนะ
ทีนี้ถ้าเรามาดูนะครับ
ไม่อยู่ในสมุดเหรอ
ถ้าคำอธิบายง่ายคือว่าอย่างนี้นะถ้าเราดูนะครับสมการก็คืออย่างนี้
เรามาเปล่านะเดี๋ยวดูก่อน
พลังงานจลน์ขอโทษพลังงานของ คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเนาะหรือโฟตอนที่เราให้เข้าไปในโลหะเนี่ยนะครับมันแบ่งเป็น2ส่วน อันที่1ก็คือพลังงานจลน์ที่เอาไว้ชนะอะไรครับแรงยึดเหนี่ยวใช่ไหม พอ มันมีพลังงานส่วนเหลือใช่ไหมครับก็ถ่ายทอดให้อิเล็กตรอนเป็นพลังงานจลน์ใช่ไหมครับถูกป่ะเพราะฉะนั้นก็คือ ถ้าเราดูนะครับรูปทางซ้ายมือเนี่ยนะครับมันจะมีเส้นอยู่3เส้นด้วยกันเนาะเส้นสีดำก็คือพลังงานที่ของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่เราให้เข้าไปรูปซ้ายมือก่อนนะครับอันนี้ถ้าเราดูนะครับ เราจะเห็นว่าสีน้ำเงินเนี้ยเป็นที่เป็นจุดเนี้ยมันก็คืออิเล็กตรอนที่อยู่ระดับชั้นพลังงานแตกต่างกันใช่ไหมเพราะฉะนั้นถ้าเราดูเนี่ยนะครับ ตัวบนเนี่ยมันก็คืออิเล็กตรอนที่อยู่วงนอกสุดใช่ไหมครับตอนที่ พลังงาน ของโฟตอนมาตกกระทบใช่ไหมครับเอาชนะ แรงยึดเหนี่ยวของวงนอกสุดแล้วนะครับอิเล็กตรอนหลุดออกมาใช่ไหมและมีพลังงานส่วนเหลือพลังงานส่วนเหลือนั้นก็คือกลายเป็นนะครับพลังงานจลน์ของอะไรอิเล็กตรอนที่หลุดออกมาเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าตรงนี้ชัดเจนนะครับพลังงานของ
ทางเล็กๆเดี๋ยวนะ
คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่เข้ามาเนี่ยนะครับประกอบด้วยพลังงานก็คือกลายไปเป็นพลังงานที่ขอโทษกลายเป็น
ทำไมเราเป็นอย่างนั้นเนาะ
สามารถเอาชนะแรงยึดเหนี่ยวใช่ไหมบวกกับพลังงานจลน์ของ อิเล็กตรอน
ตอบ-60เหมือนกันนี่หว่า
เห็นไหมตรงนี้สีดำนะครับอันนี้ถ้าดูอีกรูปหนึ่งทางขวามือนะครับ มันจะมีกรณีที่นะครับ
อันนี้ก็คือวัตถุ
คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่ให้เข้ามาเนี่ยครับ มันสามารถเอาชนะพลังงานยึดเหนี่ยวที่อยู่ในชั้นถัดไปที่มีพลังงานเป็นไง
ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก
มากกว่า นะครับมีพลังงานมากกว่าเพราะฉะนั้นอิเล็กตรอนหลุดได้ไหมหลุดได้แต่พลังงานจลน์ตรงนี้นะครับ
ครับ
พลังงานจลน์สีน้ำเงินเนี่ยมันจะน้อยกว่าพลังงานจลน์สูงสุดนะครับเนาะนั่นก็คือถามว่าในกรณีที่
อ๋อทำความเข้าใจส่วนตัว
อิเล็กตรอนที่อยู่ระดับชั้นถัดไปที่ลึกลงไปเนี่ยนะครับ สามารถ หลุดออกมาได้ไหมหลุดได้แต่พลังงานจลน์ของอิเล็กตรอนตัวที่หลุดออกมาเนี่ยมันจะน้อยกว่าพลังงานจลน์สูงสุดนะครับมันจะน้อยกว่าพลังงานจลน์สูงสุดเนาะเพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับ มันก็ชัดเจนใช่ไหมก็คือพลังงานที่ให้เข้าไปมีค่าเท่ากับ พลังงานยึดเหนี่ยวใช่ไหมหรือไอตัวฟรีตรงนี้เราเรียกว่า work function ใช่ไหม บวกกับพลังงานจลน์ของอิเล็กตรอนที่หลุดออกมานะครับนั่นก็คือตรงนี้มันก็คือเขียนเป็นสมการได้นะครับ
แสงเข้าทางนี้มันจะถอนกลับ
เพราะฉะนั้นทำนองเดียวกัน ถ้าเราเพิ่มความถี่ขึ้นไปอีกใช่ไหมครับ พลังงานจลน์ของอิเล็กตรอน ก็ต้องมีค่าเป็นไงเพิ่มขึ้นใช่ไหมครับพลังงานจลน์ของอิเล็กตรอนก็จะมีค่าเพิ่มขึ้นนะครับ ก็ ลองดูนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะมี3ตัวที่เราต้องทำความเข้าใจอันที่1ก็คือเกี่ยวกับเรื่อง พลังงานยึดเหนี่ยวใช่ไหมอันที่2หรือ work function ใช่ไหมครับอันที่2ก็คือค่าที่เรียกว่าความถี่ขีดเริ่ม เพราะว่า ไม่ใช่ทุกค่านะครับของความถี่ของโฟตอนที่ตกกระทบโลหะแล้วจะทำให้อิเล็กตรอนนั้นหลุดออกมาได้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็คือมันจะมีเฉพาะบางค่าเท่านั้นจะเห็นว่าตรงนี้นะครับเป็น กราฟเนาะของปรากฏการณ์โฟโตอิเล็กทริกเนี่ยนะครับสำหรับโซเดียมและทองใช่ไหมเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าตรงนี้เนี่ยโซเดียมนะครับมี
ต้องไปออกผ่านเองหรือเปล่า
มันคุยกันเยอะนะครับเนี่ยนะ สงสัยต้องให้อาจารย์ <laughs> สักรอบใช่ไหม ต้องชี้ลายตัวสักรอบหนึ่งนะถ้างั้นนะ ไอ้คนคุยมันก็คุยเหมือนเดิมเนี่ยเนาะรบกวนสมาธิคนอื่นใช่ไหม ถ้าคิดว่ามาเรียนแล้วมันนั่งคุยนะครับ กลับไปเลยเนาะ มันจะหมดเทอมอยู่แล้วอาจารย์อุตส่าห์ใจดีมาทั้งเทอมแล้วเนาะ สงสัยอาจารย์จะต้องดุบ้างแหละนะครับ ถ้าคนไหนคุยนะเดี๋ยว จะเชิญออกไปข้างนอกนะครับ
ลบ
ต่อนะครับ นี้นะครับมันก็คือจะมีเรื่องของความถี่ขีดเริ่มเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับแต่รู้นะเรื่องนี้มันก็คือมันไม่
ดูเหตุผลตัวเอง แป๊บนึง
มันยากเนาะก็คือมันใช้ความเข้าใจเยอะนะครับแต่อาจารย์พยายามอธิบายให้ฟังเนาะ แต่ถ้าอธิบายแล้วเนี่ยมีคนคุยกันเยอะนะครับไม่ฟังอาจารย์เนี่ยมันก็ป่วยการที่อธิบายให้ฟังใช่ไหม อาจารย์ไม่อยากสนใจคนที่แบบเขาเรียกไม่ให้ความตั้งใจนะแต่ว่า มันก็มีผลเกี่ยวพันกับคนอื่นที่เขาตั้งใจเรียนเนาะ นะครับ งั้น คุยนะครับรบกวนสมาธิคนอื่น นะครับตอนนี้ก็คือมันก็จะมีเรื่องของความถี่ขีดเริ่มเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ ก็คือพลังงานจลน์ของพลังงานของ โฟตอนนะครับมีค่าเท่ากับอย่าลืมมันก็คือค่าคงที่ของแพลงก์คูณกับความถี่นะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของความถี่ขีดเริ่มนะครับ เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ นั้น ความถี่ขีดเริ่มก็คือ
อ๋อ
ตอนที่โฟตอนนั้นตกกระทบโลหะใช่ไหมครับแล้วทำให้อิเล็กตรอนที่หลุดออกมานั้นมีพลังงานจลน์มีค่าเป็นศูนย์ก็
เราจะเลือก เดี๋ยวจะไป
ไปไหม
คือ พอ
ไปไหม
โฟตอนตกกระทบใช่ไหมครับไปน็อกอิเล็กตรอนให้หลุดออกมาปุ๊บนะครับอิเล็กตรอนก็แค่หยุดอยู่กับที่นะครับตรงนั้นนะครับตอนที่อิเล็กตรอนหลุดออกมาแล้ว
ไปดิเราลงชื่อแล้วมีฝ่ายแล้วอ่ะ เราอยู่ฝ่ายพัสดุนะทุกคน
หยุดอยู่กับที่ ไม่มีพลังงานจลน์ตรงนั้นก็คือเราเรียกมันว่าความถี่ที่
ฮะ
แต่ว่ามันติดซัมเมอร์ไงไม่รู้มันจะเลื่อนหรือเปล่า
ตกกระทบเราเรียกว่าความถี่ขีดเริ่มนะครับเนาะความถี่ขีดเริ่มนะครับทีนี้ถ้าเรามาดู
ไม่เลื่อน ใครลงซัมเมอร์ไม่ได้ไปค่าย
อันนี้ก็เป็นข้อสรุปอีกครั้งหนึ่งเนาะก็คือว่า
เราอาจจะเราอาจเลือกค่ายให้ไม่
ตอนที่ โฟตอนที่ตกกระทบเนี่ยนะครับมีความเข้มต่างกันเนี่ยนะครับ
ก็ตกลงกันดิบดีทีแรกแล้วว่าไม่เลื่อน
ตอนตกกระทบนะครับก็คือไอตอนเริ่มต้นน่ะตอนที่ยังไม่มี voltage ให้นะครับไอตัวที่มี
เดี๋ยวเหอะ
ความเข้มสูงกว่าเนี่ยก็จะให้กระแสที่มีค่ามากกว่านะครับตัวที่มีพลังงานตัวที่มีความเข้มต่ำกว่าแต่พอเราเขาเรียกให้ศักย์หยุดยั้งใช่ไหมพยายามหาว่าพลังงานจลน์สูงสุดของอิเล็กตรอนเป็นเท่าไหร่เนี่ยนะครับเราพบว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับความเข้มไม่ได้ทำให้ศักย์หยุดยั้งมีค่าเปลี่ยนนะครับศักย์หยุดยั้งก็จะมีค่าเท่าเดิมนะครับศักย์หยุดยั้งตรงนี้ก็คือ ตัวที่เราสามารถหาได้จากการทดลองนะครับเพื่อที่จะหาว่าพลังงานจลน์สูงสุดของอิเล็กตรอนมีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับ เนาะซึ่งศักย์หยุดยั้งนี้อย่าลืมนะครับว่ามันไม่ขึ้นกับความเข้มของโฟตอนที่ตกกระทบแต่มันจะขึ้นกับความถี่เท่านั้นนะครับ
เต็งเดี๋ยวยืมไปแป๊บนึง
ครับ
ยืมไป
นี่ก็เป็นกราฟจากการทดลองนะครับทีนี้ถ้าเราดูนะครับเราบอกว่า ตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะพลอตกราฟได้เนาะก็คือจริงๆแล้วในการทดลองจริงเนี่ยนะครับเราไม่สามารถให้ทุกความถี่
ชีวิตข้างหน้าไอ้วันเสาร์ข้างหน้า
ตกกระทบโลหะได้ใช่ไหมมันก็คือจะมีเฉพาะบางความถี่เท่านั้นที่เราสามารถที่จะให้มันตกกระทบหรือเราก็คือในมันจะมีเฉพาะบางความถี่เท่านั้นที่เราของโฟตอนเนี่ยที่เราผลิตได้ง่ายเพื่อที่จะเอาไปตกกระทบกับโลหะเนี่ยนะครับนั้นก็คือตรงเนี้ยอย่างดูผลการทดลองตรงนี้นะครับก็คือมันจะมีเป็นของ การทดลองของธาตุแต่ละชนิดแตกต่างกันไป จะเห็นว่าตรงนี้นะครับมันจะมีสิ่งที่เรียกว่าความถี่ขีดเริ่มแตกต่างกันใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็คือการทดลองเนี่ยมันก็คือจุดที่เราเห็นนะครับ ซึ่งจากการทดลองเนี่ยนะครับ เราสามารถเอาการข้อมูลจากการทดลองเนี่ยมาฟิตให้เป็นกราฟเส้นตรงได้ใช่ไหม เพราะฉะนั้นถ้าเราดูนะครับ เราบอกว่าถ้าจากสมการที่เราเห็นเนี่ยนะครับ ก็คือเราบอกว่า พลังงานจลน์ใช่ไหมมีค่าเท่ากับอะไร h คูณกับ f ใช่ไหมแล้วลบ phi ลบ phi ตรงนี้ก็คือค่าฟังก์ชันงานใช่ไหมครับทีนี้ถ้าเราดูเนี่ยความสัมพันธ์ก็คือเหมือนกับเป็นสมการเส้นตรงก็คือ y เท่ากับ mx บวก c ใช่ไหมครับนั่นก็คือจากข้อมูลการทดลองเนี่ยเราสามารถฟิต ข้อมูลการทดลองให้เป็นกราฟเส้นตรงได้ เพราะว่าความสัมพันธ์ของมันนั้นเป็นเส้นตรง ถ้าเราเทียบกันดูแล้วเนี่ยนะครับ
อยู่ไหน
อันนี้
ถ้าเราเทียบกันดูแล้วเนี่ยนะเราพบว่านะครับ ตัวนี้นะครับมันก็คือไอตัว y ตรงนี้มันก็คือตัวพลังงานจลน์สูงสุดของอิเล็กตรอนใช่ไหมซึ่ง
เราทำไว้นานนานละ นานจนลืมแล้วนะ
พลังงานจลน์ของสูงสุดของอิเล็กตรอนมันก็คือมีค่าเท่ากับ eV0
จริงๆนะตั้งแต่อาจารย์ยังไม่ได้ให้เลยยังติดตัวแปร
นะครับ มีค่าเท่ากับ h คูณกับ
x ไว้อยู่เลย
f ใช่ไหมแล้วลบ phi ใช่ไหมเพราะฉะนั้น h ตรงนี้ก็คือค่า slope ของสมการเส้นตรงใช่ไหมครับ แล้วตัว f ตรงนี้ก็คือเป็นตัวแกน x ตรงนี้นะครับ ตรงนี้
เส้นตรง
อันนี้อาจารย์ลืมเปลี่ยนนะครับขอโทษทีเมื่อเช้าก็บอกเมื่อกี้แล้วอาจารย์ลืมเปลี่ยนให้
ของคุณดีกว่า
nu ตรงนี้นะครับ เปลี่ยนเป็น f แล้วกันเนาะ
ของ
อ๋อ
จะได้ไม่สับสนนะครับ เปลี่ยนจาก nu เป็น f แล้วกันนะครับ
อ๋อไปลอกอยู่ข้างบน
อุ้ย
เปลี่ยนจาก nu เป็น f นะครับ
บัญชา
เหมือนกันอ่ะ
เพราะฉะนั้นนะครับตรงนี้
ตัวนี้ได้
ตรงเนี้ย
มันก็คือเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นสมการ
ตัวนี้ได้เท่าไหร่ ล
ได้
เส้นตรงเนาะ
บ 4โอเคติดลบเพราะมันกลับหัวตัวนี้ได้
เพราะฉะนั้นลองดูนะครับอย่าลืมว่าพลังงานจลน์มีหน่วยเป็นอะไรนะ
1.5
1.5
จูลใช่ไหมแต่ไอหน่วยของพลังงานมันก็คืออะไร
ก็ถูกแล้วนี่อันนี้ก็ลบจะลบกับบวก ก็ได้บวกอ่ะ
อิเล็กตรอนโวลต์ก็ได้ใช่ไหมครับ อิเล็กตรอนโวลต์ก็ได้ เพราะฉะนั้นถ้าดูเนี่ยนะครับ
เหมือนกับเราก็แหละ
ตรงนี้นะ
แต่เนี่ยมัน
ถ้าอาจารย์เอา E เนี่ยหารตลอดทั้งสมการเนี่ยนะครับ
ขอดูก่อน
พลังงานมันจะมีหน่วยเป็นอะไรทันทีอิเล็กตรอนโวลต์ทันที
เป็นกระจก
ถูกไหม
กระจก
1 อิเล็กตรอนโวลต์มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ 1.6 คูณ 10 ยกกำลังลบ 19 จูลใช่ไหมถูกไหมอันนี้คือ 1 อิเล็กตรอนโวลต์นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย พลังงานตรงนี้เราสามารถแปลงให้เป็น อิเล็กตรอนโวลต์ก็ได้ โดยการเอาค่า E มาหารเนาะ โดยการเอาค่า E มาหารนะครับ ตรงนี้นะ ถ้าดูจากสมการก็ชัดเจนใช่ไหมครับ ก็คือว่าพลังงานจลน์ใช่ไหมบวกกับอะไรครับ work function ใช่ไหมหรือฟังก์ชันงานเนี่ยนะครับ มันมีค่าเท่ากับ ค่าของ K ของแพลงค์คูณกับความถี่สำหรับแต่ละจุดของการทดลองนะครับเนาะสำหรับแต่ละจุดของการทดลองและแต่ละสารนะครับ นี่ก็คือลองดูนะครับ อันนี้ถ้าดูกราฟซ้ายมือเนี่ยนะครับ เป็นการทดลองของมิลลิแกนนะครับ ที่เขาทำการทดลองจริงเนาะ ค่าทางด้านซ้ายมือเนี่ยนะครับ จะเป็นพลังงานที่มีหน่วยเป็นจูลนะ นั้นเทียบสมการแล้วมันก็คือใช่ไหม
อ๋อ
y ก็คือ k หรือว่าพลังงานจลน์สูงสุดใช่ไหมครับ X ก็คือ F ใช่ไหมแล้วก็ slope มันก็คือค่าอะไรครับ ค่าคงที่ของแพลงก์จะเห็นว่าทุกๆเส้นของสมการเนี่ยนะครับ มันจะมี slope ที่มีค่าเท่ากัน เนื่องจากว่าค่า Planck constant มีค่าคงที่ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นก็คือไม่ว่าจะทำการทดลองกี่ครั้ง
ฉันได้เป็นภาพ
slope ของผลการทดลองที่ได้จะมีค่าเท่ากันนะครับ
เสมือนเหรอ หัวกลับ
มันก็คือ อันนี้ถ้าเราเปลี่ยนให้เป็น eV บ้างใช่ไหม eV ก็คือ
60 เซนห่างจากกระจก
อิเล็กตรอนโวลต์เนี่ยนะครับ เราสามารถทำได้โดยการเอาอะไรครับ เอา E เนี่ยไปหารใช่ไหม
60 เซน
เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะได้สมการเส้นตรงออกมาใช่ไหม
เปล่าภาพแรกจะได้ภาพจริง
ตอนนี้ตรงนี้เนี่ยนะครับ
หัวกลับ
สมการด้านขวามือของเรา
ใช่เพราะว่ามันอยู่
ก็ถูกไง
เนี่ยนะครับไอ้
หมายถึงภาพรวมอะ
วงสีน้ำเงินตัวนี้พลังงานตรงนี้จะมีหน่วยเป็นอิเล็กตรอนโวลต์แล้วนะครับจะมีหน่วยเป็นอิเล็กตรอนโวลต์นะครับ
ภาพ ภาพสุดท้ายเหรอ
เพราะฉะนั้น slope ตรงนี้แทนที่จะเป็น h เฉยๆใช่ไหมก็จะเป็น h ส่วน e ใช่ไหมจุดตัดแกนใช่ไหมครับ จุดตัดแกนก็คือ c เนี่ยนะครับ มันก็คือค่า work function เนี่ยนะครับ มันก็คือแทนที่จะเป็นไอ้ work function ตัว phi เฉยๆ มันก็จะกลายเป็น phi ส่วน e นะครับ ซึ่งตรงนี้พลังงานหรือจุดตัดตรงนี้ก็จะมีหน่วยเป็นอิเล็กตรอนโวลต์สำหรับทางขวามือนะครับ เนาะอันนี้เรามาดูนะครับ ก็ การทดลองของมิลลิแกนเนี่ยนะครับ มันก็เป็นการพิสูจน์ว่า โฟตอนนั้นเป็นอะไร แทนที่มันจะเป็นคลื่นเฉยๆใช่ไหมครับ มันกลายเป็นอะไรด้วย อนุภาคด้วยใช่ไหมเพราะมันสามารถที่จะชนกับอะไรได้
เต็ง
ครับ
อิเล็กตรอนได้ใช่ไหมครับ
มันจะห่างจากกระจก 160
เพราะเมื่อก่อนเนี่ยเราไม่เคยคิดว่านะครับ
ถ้าภาพสุดท้ายอ่ะ
โฟตอนนั้นเป็น
ที่ได้ภาพเสมือนอ่ะ
อนุภาคใช่ไหมคิดว่ามันเป็นคลื่นเฉยๆนะครับ
เพราะว่ามันได้ 60ใช่ไหม มันก็
อืม
แต่จากการทดลองนี้นะครับ
จะขยับมาตรงนี้ มันก็จะห่างจากกระจก 160
มันก็เป็นการยืนยันว่าโฟตอนนั้นสามารถเป็นอะไรได้ด้วย
ต่อมันอ่ะ
อนุภาคได้ด้วยนะครับ จากคลื่นให้เป็นอนุภาคนะครับ และในการทดลองนะครับ
แต่ถ้าเขียนว่าห่างจากกระจก60เนี่ยมันจะได้ภาพ
สำหรับโลหะแต่ละชนิด มันจะมีสิ่งที่เรียกว่าความถี่ขีดเริ่ม เกิดขึ้นใช่ไหมความถี่ขีดเริ่มก็คือความถี่น้อยที่สุดที่ทำให้เกิดอะไรครับโฟโตอิเล็กตรอนนะครับ ถ้าความถี่น้อยกว่านี้มันจะไม่ทำให้เกิดโฟโตอิเล็กตรอน แต่ถ้าความถี่มากกว่านี้ทำให้เกิดโฟโตอิเล็กตรอน และมีพลังงานจลน์ของโฟโตอิเล็กตรอนตามมาด้วยนะครับเนาะโดยที่พลังงานจลน์สูงสุดนั้นไม่ได้ขึ้นกับ
160 เซน
ความเข้มของแสงที่ตกกระทบ แต่ขึ้นกับอะไรครับ พลังงานของแสงที่ตกกระทบใช่ไหมครับ ถูกไหมความพลังงานจลน์สูงสุดไม่ได้ขึ้นกับความเข้มใช่ไหมครับ เนาะพลังงานจลน์สูงสุดนั้นมันขึ้นกับความถี่ที่มาตกกระทบนะครับ ยิ่งถ้าความถี่เพิ่มขึ้น พลังงานจลน์ก็จะมีค่าเพิ่มขึ้นตามไปด้วยนะครับ
อืม
ก็อันนี้ก็คือคำอธิบายเพิ่มเติมนะครับ ก็เหมือนคล้ายๆกันเนาะลองไปอ่านดูแล้วกัน แต่ที่เน้นก็คือว่าตอนนี้เราสามารถพิสูจน์ได้แล้วว่า
อืม
โฟตอนนั้นนะครับแทนที่มันจะเป็นคลื่นอย่างเดียวมันก็คือแสดงความเป็นอนุภาคออกมาด้วยนะครับ
ค่อยๆดูค่อยๆดู ค่า
ตัวอย่างการใช้งานใช่ไหมตัวอย่างการใช้งานตรงนี้นะครับ เรามีลักษณะของไอ้โฟโตเซลล์แบบนี้ขอโทษนะ เนี่ยเรามีลักษณะของ photocell นี้ใช่ไหม มีขั้วนะครับที่เป็น collector หรือเป็นอโนดก็ได้หรือเป็นคาโทดมันจะแล้วแต่นะครับมันจะเรียกชื่อแบบไหนก็ได้นะครับตอนนี้ในตรงนี้เราเรียกมันว่า emitter จริงๆมันก็คืออาจจะเป็นขั้วคาโทดก็ได้นะครับแล้วก็ตรงนี้เป็น collector นะครับหรือเป็นอโนดก็ได้นะครับ แล้วก็ลองดูนะครับตัวอย่างการใช้งานเนี่ยอย่างเช่นนะครับ ตัวอย่างการใช้งานก็อย่างเช่น
เดี๋ยวนะ ลบไปตั้ง 300ไม่ใช่เหรอ
ลองดูนี้ ก็คือ มันเป็นลักษณะของสวิตช์เนาะที่เป็นเรียกว่าสวิตช์แสงเนี่ยนะครับลองดูนะครับ
โฟกัสแค่ 50 เองนี่
ลักษณะการทำงานก็คือว่า
โฟกัส
ถ้า
ลบ 50
มีแสง ตกกระทบใช่ไหมครับมันจะทำให้เกิด
50 อยู่ตรงนี้
โฟ
300ก็ไปถึงนี่แล้วสิ
โตอิเล็กตรอนใช่ไหม พอเกิดโฟโตอิเล็กตรอนปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีกระแสไหลในวงจรใช่ไหมครับพอกระแส
ทำไมภาพมันยังได้ลบ จุด8อยู่วะ
ไหลในวงจรเนี่ยมันจะมีคอยตรงนี้ตัวหนึ่งใช่ไหมคอยตรงนี้ทำหน้าที่ในการผลิตสนามแม่เหล็กใช่ไหมครับ
เอ้ย เอ้ยเออ
พอมีสนามแม่เหล็กปุ๊บมันก็จะดูดอะไรครับเหล็กตัวนี้ให้ เหล็กที่เป็นสวิตช์ตัวนี้ให้ติดกับคอยใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นก็คือ วงจร ที่สมมติควบคุมประตูก็ทำงานต่อไปใช่ไหมแต่เมื่อไหร่ก็ตามใช่ไหมครับที่
ไม่รู้สึกแปลกๆมั้งแล้วครับท่าน
จริงมันไม่น่า
นะครับ
ติดลบ
ที่แสงนี้ถูกตัดขาดใช่ไหมครับ พอแสงถูกตัดขาดแป๊บหนึ่งเนี่ยไอ้คอยตัวเนี้ยมันจะไม่มีกระแสเลี้ยงใช่ไหมเพราะฉะนั้นพอคอยไม่มีกระแสเลี้ยงปุ๊บสวิตช์ก็เป็นไงครับถูกเป็นไงแยกออกใช่ไหมวงจรก็
C line กับ
มันก็จะไปครบวงจร ทางขวามือสวิตช์ไปแตะทางขวามือใช่ไหมครับมันก็อาจจะมีกลไกอะไรบางอย่างใช่ไหมอย่างเช่นนะครับก็คือว่าตอนนี้ถ้าเรามีประตูทำงานอยู่
F line
ประตูกำลังปิดเป็นประตูอัตโนมัติเนาะ ปิดไปแล้วนะครับแต่ว่าอยู่ดีมีอะไร อย่างในรูปก็คือมีจักรยานมีเด็กขี่จักรยานผ่านใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นแสงมันถูกตัดขาดชั่วคราวใช่ไหมครับ
เราวาดภาพอะไรที่ตกหลังกระจกไม่ได้ใช่ไหม
เพราะฉะนั้นตรงนี้ วงจรถูกตัดขาดใช่ไหมสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับ มัน สวิตช์ตรงนี้ก็จะไปควบคุมให้ประตูเป็นไงครับหยุดทำงาน เพื่อเป็นการอะไรครับ สร้างความปลอดภัยใช่ไหมถูกป่ะเพราะอย่างบางทีประตูอัตโนมัติใหญ่ๆใช่ไหมมันปิดลงมาเนี่ยใช่ไหมเอาคนไปปิดมันลำบากใช่ไหมครับเขาก็ใช้เครื่องจักรปิดใช่ไหมครับแต่เพื่อเป็นการ
โอเคพอมันตกมาตรงนี้แล้วอะ
safety เนี่ยเขาจะมีสวิตช์ตัวนี้อยู่ด้วย
ต่อไปมันจะเข้าตรงนี้
ใช่ไหมเวลา
เราวาดเส้นที่ผ่านหลังกระจกไม่ได้ใช่ไหม
คนผ่านไปปุ๊บ แสงตัดถูกตัดขาดใช่ไหมครับก็คือไม่มี
แต่คำนวณได้
คำนวณได้
อย่างตรงนี้นะครับก็คือมีแสงใช่ไหมตกกระทบลงมาใช่ไหมแสงถูกตัดขาดปุ๊บเนี่ย
คำนวณได้ลบ
มันก็จะทำให้สวิตช์ทำงานแล้วก็หยุดประตูไว้นะครับหรือ
ก็แสดงว่ายังตกอยู่ แสดงว่ามันไปตกหน้ากระจกงั้นเหรอ
ถ้าตามเสาไฟใช่ไหมเราเคยเห็นเสาไฟฟ้าใช่ไหมที่มันเปิดปิดเองอัตโนมัติใช่ไหมครับบางทีถ้าตอนเย็นปุ๊บมันเปิดใช่ไหม
อ้าว B เป็นลบอยู่ก็ต้องอยู่ ไม่ใช่เหรอ
งั้นเหรอ
ก็มันก็คือแน่นอนหลายที่อาจจะใช้คนเปิดเองแต่หลายที่อาจจะใช้เขาเรียกว่าสวิตช์แสง ก็คือตอนที่มีแสงเนี่ย
อันนี้มันได้มา 300 ใช่ไหม
มันก็จะมีวงจรที่ไม่ ก็เลยไม่เปิดสวิตช์ ไฟตามเสาใช่ไหมแต่พอ หมดแสงปุ๊บใช่ไหมครับสวิตช์นี้ทำงานใช่ไหมก็คือมีสวิตช์ตัวนี้ทำงานใช่ไหมครับก็คือมี รีเลย์ตัวนี้ทำงานปุ๊บนะครับมันก็ไปสั่งให้อะไรครับ เสาไฟฟ้านั้นเป็นไงเปิดสวิตช์โดยอัตโนมัติใช่ไหมนั่นก็คือเรื่องของสวิตช์แสงนะครับก็อาศัยเรื่องของ photoelectric effect นี่แหละครับหรือแม้กระทั่งนะครับ แผงโซลาร์เซลล์ใช่ไหม ก็ใช้หลักการของ photoelectric เหมือนกันใช่ไหมก็คือใช้แสงอาทิตย์ตกกระทบใช่ไหม แผ่นเซลล์นะครับแล้วก็ผลิตอิเล็กตรอนออกมาใช่ไหมแล้วก็อิเล็กตรอนในจำนวนมากนี้ไปเก็บไว้ใช่ไหมแล้วก็เอาไปใช้เป็นไฟฟ้าได้ต่อไปนะครับเนาะ นี่ก็เป็นประโยชน์ของมันนะครับที่เราสามารถเอาไปใช้งานได้จริงๆนะโดยตรงเนาะ
ใช่แต่ทำความเข้าใจกับตัวเองก็ได้ครับ
ลองดูตัวอย่างนะครับ
ฉันผิดไปตรงไหนนะ
ลองดูตัวอย่างเนาะก็บอกว่าอิเล็กตรอนถูกปลดออกจากผิวโลหะด้วยความเร็วเท่านี้ใช่ไหมครับก็คือ 4.6 คูณ 10 กำลัง 5 เมตร ต่อวินาทีใช่ไหมครับ เมื่อใช้แสงที่มีความยาวคลื่นเท่าไหร่ 625 นาโนเมตรนะฮะแรงตกกระทบนะครับ เขาบอกว่าให้หา work function ใช่ไหมหรือฟังก์ชันงานของโลหะนี้หาความถี่ขีดเริ่มใช่ไหมของโลหะนี้ความถี่ขีดเริ่มเนี่ยมันจะเกิดขึ้นกรณีที่อะไรครับพลังงานจลน์มีค่าเป็นเท่าไหร่ศูนย์ใช่ไหมพลังงานจลน์มีค่าเป็นศูนย์นะครับ
อาจารย์เปลี่ยนเนี้ยเหรอ
เพราะฉะนั้น สิ่งที่เราต้องการเรามีอะไรครับความเร็วมีความยาวคลื่นใช่ไหม